สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับพิมพ์อีกวัน ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามนะคะ ทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่า ตอนนี้อยู่ระหว่างการท่องเที่ยวอยู่นะคะ อากาศเย็นต้องใส่เสื้อกันหนาวนะคะ ในหลายคลิปที่ออกไปนะคะ แล้วทีนี้ก็มีหลายๆคนถามมาในเรื่องของวีซ่า วันนี้พิมพ์ก็เลยจะพูดเรื่องวีซ่า วีซ่าท่องเที่ยวคุณสามารถที่จะมาจดทะเบียนสมรสได้หรือเปล่า เพราะพิมพ์มีพี่หลายๆคนนะคะ ที่ถามเข้ามาอย่างในกรณีที่ผู้ชาย เชิญชวนคุณมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวว่าเฮ้ยมาเฮ้ยมาเฮ้ยมาจดทะเบียนสมรสอะไรต่างๆ คือแต่ว่าสามารถเอ่อว่ามันสามารถทำได้ไหม ในหลายๆประเทศนะคะ สามารถทำได้นะคะ สามารถทำได้ แต่ว่าถามว่ามันถูกไหม มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกก็คือ ยังไงล่ะ พูดไม่ถูกเหมือนกัน ก็คือตามปกติแล้ววีซ่าท่องเที่ยวเขาออกให้คุณเพื่อให้คุณมาเที่ยว แล้วคุณก็กลับ แต่คุณมาจดทะเบียนสมรสนั่นคือการใช้วีซ่าอย่างผิดประเภท ในหลายประเทศนะคะ ก็คือเขาก็มีทั้งวีซ่าท่องเที่ยว วีซ่าคู่หมั้น วีซ่าแต่งงานอะไรต่างๆ ก็คือหากคุณมาจดทะเบียนสมรส มันเป็นการ ใช้วีซ่าผิดประเภทอะไรต่างๆ ถามว่าพิมพ์แนะนำไหม พิมพ์ไม่แนะนำนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าข้อที่หนึ่ง คุณไม่ได้เช็คประวัติผู้ชาย เพราะตามปกติแล้วในกรณีที่คุณยื่นวีซ่าคู่หมั้นหรือวีซ่าแต่งงาน มันจะผ่านกระบวนการเช็ค background ผู้ชายว่าเป็นคนมาจากไหนเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นยังไงเคยมีคดีเคยต้องคดีอะไรหรือเปล่า เช็คทั้งฝั่งผู้ชาย เช็คทั้งฝั่งของคุณ ดังนั้นนะคะก็คือมันไม่ได้เช็ค เพราะว่าคุณมาทางลัด ข้อที่สองก็คือ คุณไม่รู้ว่าสถานะการเงินของผู้ชายเป็นยังไง เพราะอะไร เพราะว่าผู้ชายหลายๆคนเขาไม่ได้บอกคุณนะคะว่าเขานั้นมี เงินต้องส่งเสียครอบครัว ส่งเสียเมียเก่า ส่งเสียลูกเขาหรือเปล่า หลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยหย่ากันไปแล้วทำไมเขาต้องส่งเสียเมียเก่า ในหลายๆเคสนะคะ ตอนที่เขาทำเรื่องหย่า ผู้ชายต้องส่งเสียเมียเก่านะคะ หากในกรณีที่ผู้หญิงนั้นแต่งงานมานานแล้วไม่ได้ทำงาน ผู้ชายต้องรับผิดชอบนะคะ ต่อให้แยกกันอยู่แต่งหย่ากันไปแล้วต้องส่งเสียเมียเก่านะคะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่สามก็คือ คุณไม่รู้ว่าผู้ชายนั้นสามารถสปอนเซอร์ได้ไหม อย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องรายได้ และที่มาพูดเรื่องของการสปอนเซอร์ เพราะในหลายคนนั้นผู้ชายไม่มีเงินยื่นเอกสารให้คุณนะคะ อย่างกรณีคุณมาวีซ่าท่องเที่ยว คุณมาจดทะเบียนสมรสแล้ว ผู้ชายจะยื่นเอกสารให้คุณ เขามีเงินหรือเปล่า ไม่มี ในหลายเคสผู้ชายปฏิเสธว่าไม่มีเงิน ทำไงอะ stuck นะคะ ทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าต่อให้ทะเบียนสมรสของคุณจดที่ต่างประเทศ ไม่ได้หมายความว่าสถานะของคุณนั้นอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย จะอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ต่อเมื่อคุณมีเอกสารอนุญาตให้คุณอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ดังนั้นนะคะ ก็คือ คุณไม่สามารถรู้พวกนี้ พี่มีเคสที่น่าสนใจมากๆ มาเล่าให้ฟัง ว่าผู้หญิงไม่เคยรู้ประวัติผู้ชายเลย แต่เคสนี้เขาไม่ได้มาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ มาด้วยวีซ่าอื่น ตอนที่เขาเออเป็นวีซ่าอื่นที่เขายื่นตอนที่ไปสัมภาษณ์สถานทูตถามว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าผู้ชายของคุณนั้นเคยมีเรื่องราวเนี้ย background คุณรู้เปล่า ผู้หญิงไม่เคยรู้เลย ตลอดเวลาที่คบหากับผู้ชาย ผู้ชายไม่เคยปริปากบอก ดังนั้นนะคะ มันถึงเป็นการดีมากและดีมากที่สุด ที่คุณนั้นจะต้องควรที่จะยื่นวีซ่าให้มันถูกต้องตามกฎหมาย ถูกต้องตามระเบียบของเขา เขาบอกว่าวีซ่าคู่หมั้น วีซ่าแต่งงานคุณก็ยื่นไป บางคนบอกว่ารอไม่ได้ นานมากๆ นาน นานจริงๆ พี่บอกก่อนนะคะว่าคนอื่นเขารอได้ คุณก็รอได้เหมือนกัน ให้เขาผ่านกระบวนการ ทุกอย่างตรวจสอบ background เพราะอะไร เพราะว่าชีวิตของคุณทั้งชีวิตนะคะ คุณต้องมาอยู่ คุณย้ายมาอยู่หัวเดียวกับเทียมลีบในต่างประเทศ ไม่มีญาติโกโหติกา ไม่มีพี่น้อง คุณจะไปหวังไปพึ่งคนไทยด้วยกัน มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ impossible นะคะ บอกเลย impossible ที่นี่นะคะ ตัวใครตัวมัน ใช้ชีวิตบ้านใครบ้านมัน การที่เขาจะไปช่วยผู้หญิง ช่วยคุณอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องยาก เพราะอะไร เพราะว่าในต่างประเทศบางเคสนะคะ ไปช่วยมาแล้วมาแอบตีท้ายครัวเขาก็มี แย่งผัวเข้าไปก็มี ดังนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างกระชอนในต่างประเทศเขาไม่ค่อยกล้าช่วยกันมากสักเท่าไหร่ และอีกเคสหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจ มาแล้ว มาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว มาจดทะเบียนสมรส ในระหว่างที่ไปสัมภาษณ์ เจ้าที่ไม่ให้ เจ้าที่ไม่ให้ผ่าน เพราะอะไร เพราะคุณมาด้วยวีซ่าที่ผิดประเภท เชิญคุณกลับไปที่ไทยยื่นวีซ่าให้มันถูกต้อง เคสนั้นนะคะ รอปีกว่านะคะ แทนที่จะสั้นกว่านั้น หากมาตามทางนะคะ ก็จะสั้นกว่านั้น แต่บังเอิญว่ามาทางลัดมันเลยยาว ดังนั้นก็ฝากเพื่อนๆไว้นะคะ คิดดูให้ดีนะคะ เวลาที่ผู้ชายเนี่ยหลายคนบอกคุณมาว่าเฮ้ยมาเหอะมาเหอะอะไรตามมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวมาจดทะเบียน ในหลายคนลาออกจากงานมานะคะ สุดท้ายผู้ชายจดไหมไม่จด ต้องได้กลับนะคะ ต้องได้กลับ ซึ่งเยอะมากๆ พิมไม่อยากจะพากนะคะ มีเยอะสุดๆ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ขอแรงกายแรงใจเพื่อนๆ ช่วยกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ มีคำถาม มีคอมเมนต์อะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ ยินดีพูดคุยพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดระฆังไว้ด้วยนะคะ เวลาที่มีคลิปใหม่เราจะได้มาฟังพร้อมกันนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ